เยอะๆเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูบนบ้านนะครับผมคลาสสิกขนาดไหนสวยงามขนาดไหนนะครับผมติดตามชมด้วยนะครับผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ชอบคลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเดี๋ยวนี่คือบนบ้านนะครับ จะทำฝ้าด้วยไม้ไผ่สานนะครับผม อันนี้คือในห้องที่ผมนอนนะครับ สบายเย็นสบายมากครับผมกลางคืนเนี่ยเป็นบ้านไม้ไผ่กันฟากนะครับผมโยโย่ บ้านหลังนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับผม นี่ครับที่นอนโรเลฟันด้วยน่ารักน่ารักเยอะๆนี่ครับ กั้นด้วยไม้ไผ่สานนะครับผม บ้านโอ้โหคลาสสิกมากก็นี่เก่าเก่ามากๆเลยครับ เก่าแล้วก็คลาสสิกแล้วก็มีวัฒนธรรม เก่าแก่ที่ยังคงสภาพเดิมอยู่นะครับผมเป็นห้องครัวนะครับตรงนี้เป็นห้องครัวเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผม ต้องค่อยๆเดินครับเดี๋ยวตกร่อง ตกลงไปนี่จากพิการนี่หายเลยครับผม นี่ก็เป็นที่ตั้งเตาไฟนะครับเตาไม้ฟืนเอาไว้หุงข้าวต้มต่างๆครับแล้วก็มี หม้อเก่าถ้วยจานเก่าๆที่ยังอยู่นะครับผมแล้วก็หลังคาก็ อ่าหลังคา จากนะครับผมอ่าลูกเจ้าของบ้านเลยบอกว่า ครั้งล่าสุดน้องก็ได้ขึ้นไปเปลี่ยนเองเลยนะครับผมน้องก็เป็นผู้หญิงครับนี่เป็น อ่าเครื่องบดนะครับ น้องก็บอกว่าน้องก็ขึ้นไปเปลี่ยนเองนะครับล่าสุดเพราะว่ามันผุแล้วก็รั่วแล้ว น้องก็เป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็ขึ้นเลยเปลี่ยน หลังคา จากเองนะครับผม โหคลาสสิกมากๆครับวัฒนธรรมเก่าแก่นะครับ สวยมากเลยผมพาไปชมด้านนอกนะครับ สุดๆเลยครับผม ไม่ค่อยได้เห็นเลยครับ นี่ครับมีผึ้งด้วย ผึ้งก็ได้กินน้ำนะครับไม่ได้ไล่ไปไหนนะครับเขา จะได้ขายน้ำนะครับขายน้ำเห็นบอกว่าขายน้ำหลายครั้งแล้วอันนี้รวงข้าวนะครับผมเอามา ที่ไปเก็บไว้ที่ไปเก็บวันก่อนนะครับ ก็ให้ผมเอาไปฝากคุณพ่อที่บ้าน นี่ครับเดี๋ยวผม นี่ครับอันนี้บันไดนะครับผม บันไดก็ขึ้นลงสะดวกนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ อ่า นี่ครับ ทำพิธีก่อน สมไก่น้องผู้หญิงก็ทำเองนะครับผมมาซื้อ เมื่อก่อนเคยทำขายด้วยนะครับ แล้วก็ลงอะไรมาดูด้านล่าง ด้านล่างโอ้โหคลาสสิกมากๆครับผม เก่าแก่มากครับสี่สิบ สี่สิบกว่าปีนะครับผม สร้างเมื่อสองพัน ห้าร้อยสิบเก้า สภาพยังคลาสสิกมาก อันนี้ด้านหลัง ด้านหลังจะเป็นครัวเมื่อกี้นะครับผม นี่ถ่ายดูหน้าเรารอตากล้องด้วย เดี๋ยวหาไปกบจากใครมาอีกนะครับผม เดี๋ยวถ่ายเองครับผม ถ่ายเองเลยครับผม นี่ครับผม เหมือนหลุดมาในเมืองลับแลเลยนะครับ ซึ่งมีแต่ผู้หญิงแล้วก็มีแต่ อ่า มีผมเป็นผู้ชายเพียงคนเดียวนะครับผม หลุดมาเลยนะครับ หลุดมามีภรรยาในโลกลับแลเลยครับผม เยอะโย ทุกอย่างที่พูดมาคือบางเรื่องบางคำ ก็สมมติขึ้นมานะครับ สมมติขึ้นมาอย่าจริงจังนะครับผม มันเป็นคอนเทนต์ของผมนะครับผมนี่ครับบ้านคลาสสิกมากๆเลยทุกคนโยโย่ แล้วก็เลี้ยงหมูเลยครับ หมูขี้ซาเลี้ยงไว้ห้าหกตัวนะครับผม ยุคนี้คือยุคคลาสสิกจริงๆ เลี้ยงหมูเห็ดเป็ดไก่ปลูกผักเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ครบวงจรเลย หลุดมาในเมืองลับแลจริงๆเลย มีแต่ผู้หญิงที่เลี้ยง สัตว์ปลูกผักไว้กินเองปลูกข้าวไว้กินเอง โคตร คลาสสิกมาก หลงมาในยุคโบราณ